สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel ดวงมงคลชีวิตกับผมโหรวิศวะสอนสร้างชีวิตจากลิขิตดาว เช่นเคยครับวันนี้ เรามารับฟังหลักการสวมแหวนสำหรับท่านที่มีดาวประจำตัวเป็นดาว พระเสาร์เลข 7 ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังเรื่องราวดีๆ ก็ฝากทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนที่ทุกท่านนะครับ จะได้รับข่าวสารดีๆ จาก ทีมงานดวงมงคลชีวิตและผมโหรวิศวะ เช่นเคยครับ ก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องราวการสวมแหวน ทุกท่านก็จะถามผมนะครับ ผมยินดีตอบนะ เพราะว่า อะไรที่ทำให้ บางสิ่งบางอย่างดีขึ้น ผมก็อยากจะบอกว่าผมอยากทำให้ แต่บางครั้ง บางคนทักมาทำไม ผมทำไมหนูสวมแหวนไม่ได้ โอ้ยผมบอกแล้วไม่ต้องไปเสียอกเสียใจเลย บางครั้งนะครับ สวมแหวนไม่ได้ จุดอื่นเขาก็มีดีของเขา ถ้าสวมแหวนไม่ได้ ก็อย่าไปสวมนะครับ บางครั้งผมถึงพูดเสมอๆว่า ถ้าเราโชคดี เรามีตำแหน่งดาวดวงเดียว คุณก็เข้าเว็บไซต์เรา คลิกเลยวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดให้เรียบร้อยเลย แล้วเราก็ไปดูว่า ตำแหน่งไหนที่มันสวมใส่ได้ เช่นเขานิยม เพศวัยอายุฐานะ 1 ถ้ามีดาวดวงเดียว อยู่กับลัคนาเลย ใส่ได้ 2 ในตำแหน่งเงินมีดาวไหม ที่น้องเขียนไว้ว่าช่อง กระดุมพระเนี่ยครับ ถ้ามีดวงเดียวใส่เลย ตำแหน่งที่3คือตำแหน่งลาภะคือตำแหน่งโชค ถ้ามีใส่เลยหลักๆเนี่ย3ตำแหน่งเนี่ยเป็นพระเอกในจักรราศีครับ เพราะอะไรคนเราอะ ถ้าชีวิตมันไม่มีความสุข เงินทองมันมีโอ้โหสบายใจรอดตายแล้วชาตินี้ ชีวิตก็ไม่มีความสุข การเงินก็ไม่มีตำแหน่งโชค โอ้โหมี สบายใจแล้ว สุดท้าย3สิ่งนี้ไม่มีอ่ะ ในกรณีที่เราเป็นคนคนเดียวก่อนไปดูตำแหน่ง ช่องพันธุก็คือบ้านน่ะ อย่างน้อยมันมีบ้านอยู่อาศัยคุณพ่อคุณแม่อยู่ก็ยังสบายใจ ในกรณีที่เราเป็นตัวคนเดียวเนาะ ส่วนถ้าเกิดใครแต่งงานไปแล้วโอ้รวยแล้วมีเงินแล้วมีโชคแล้วอยากให้ลูกดี อยากให้สามีภรรยาดีก็ค่อยไปเสริมเติมแต่ง ในช่องดังกล่าว แต่บางครั้งถ้าเกิดเราไม่มีเลยอะครับเราอย่าไปเสียใจนะบางครั้งอะเราอะครับมีดีกว่านั้นเยอะแยะไปด้วยซ้ำ นะขอร้องเลยไม่ต้องเสียอกเสียใจนะเรามาเริ่มกันวันนี้เริ่มที่ดาวพระเสาร์ มาดูกันครับ ก่อนอื่นเลยก่อนที่จะรู้ว่าเราอะครับเป็นดาวอะไรเข้าเว็บไซต์ ตรวจดูซิตรวจให้มันแน่ชัดก่อน ว่าเราเป็นดาวเสาร์หรือไม่ ฟังให้จบก่อนผมถึงบอกทุกคนว่าใจเย็นๆคลิปนี้ตั้งแต่ดาวอาทิตย์ฟังให้จบถึงดาวมฤตยูก่อน เพราะว่าเรากำลังจะปูพื้นฐานให้คุณเนี่ยให้รู้ว่า ดาวอาทิตย์สีแดงยังไงเขาถึงเรียกว่าดาวอาทิตย์ดาวจันทร์สีเหลืองยังไงเขาเรียกว่าดาวจันทร์ดาวไหนดาวอังคารทำไมจึงเรียกว่าอัญมณีนี้เป็นดาวอังคาร แล้วเรา ค่อยจะเอาดาวในหมู่มวลทั้ง10ดาวเนี่ย ไปประยุกต์ใช้ในการเสริมเติมแต่งในดวงชะตาวันนี้จนถึงดาวมฤตยู เราถึงต้องมารู้ก่อนว่าอาจารย์บอกว่าให้เอาดาวเสาร์ไปใส่ นิ้วไหน ค่อยไปใส่เราจะได้รู้จะได้ไม่ต้อง ถามอาจารย์ตีหนึ่งก็โทรมาถามตีสองก็ไลน์มาถามไม่ต้อง ผม สอน ตั้งแต่เมษามาเนี่ย ผมอยากให้ทุกคนรู้ศาสตร์แห่ง โลกจิตวิญญาณ อยากให้คุณรู้จักศาสตร์แห่งการพยากรณ์เมื่อรู้สองสิ่งนี้แล้ว คุณจะได้ไปเสริมไปเติมไปแต่งไปแก้ไปปรับไขดวงชะตาของคุณโดยที่ไม่ต้องไปพึ่ง ใคร หมอดู นักโหราศาสตร์ไม่ต้องไปพึ่งเก่งด้วยตัวเองอย่าเก่งเฉพาะผมอย่าเก่งเฉพาะอาจารย์ท่านนู้นท่านนี้ไม่เอาไม่สนุกหรอก เราเก่งเองดีสุด ทำไม เพราะคุณจะต้องรู้ดวงชะตาของคุณเอง จะได้ไปพูดกับใครแล้วสนุก ฟังจะได้รู้ว่าโอ้ยฟังนู่นฟังนี่ฟังนี่ฟังนู่นฟังแล้วมารวมๆกัน แล้วก็มาวิเคราะห์ เพราะเราคือโหรวิศวะอย่าเชื่อแบบงมงาย ใช้ วิจารณญาณร่วมด้วย นะ อันดับแรกนี่แหละเราต้องรู้ให้ได้ว่าดาวประจำตัว เราเป็นดาวอะไรสมมุติว่าเรามีดาวประจำตัวเป็นดาวเสาร์มาดูกันต่อว่า อะไรเป็นโจทย์ต่อมาที่เราควรต้องรู้เราจะได้รู้ว่าเราประยุกต์ใช้กับดวงเราอย่างไร ให้รู้เลยว่า โป้ชี้นิ้วชี้ข้างซ้าย โหราศาสตร์เขากำหนดไว้ว่าเป็นดาวพระเสาร์ ดูต่อ เมื่อเรารู้แล้วเช่นเคย สี สัญลักษณ์ของแหวน สำหรับ ผู้ที่มีดาวประจำตัวเป็นดาวเสาร์ หนึ่งเลย วัตถุมงคลอะไรก็แล้วแต่ ไม่สนใจราคา ไม่ว่าจะเป็น หิน เป็นวัตถุเป็นสังเคราะห์เป็นเรซินเป็นพลาสติกแม้กระทั่งเป็นเชือก เพศวัยอายุโอ้ตอนนี้ตังค์ไม่มี ใช้ไปก่อน ถ้าเกิดมรรคเกิดผลค่อยเพิ่มมูลค่าราคาไม่สนใจเลยจริงๆสมัยก่อนเนี่ยเขาเอาเปลือกหอยเขาเอากระดูกอะไรมาแขวนเยอะแยะไปเพื่ออะไรหนุนดวงชะตา ที่สอง โจทย์บอกเลยอันดับสองอาจารย์อัญมณีพลอย สีม่วง อเมทิสต์ซัปไฟร์เหมือนเดิมเพศวัยอายุฐานะมีเท่าไหร่เอาเท่านั้นมีแค่นี้ก็เอาอเมทิสต์มีมากหน่อยก็เอาซัปไฟร์ขออย่างเดียวขอให้เป็นสีม่วงห้ามแตกห้ามร้าวนี่แหละคือวัตถุมงคลที่ เทวดาทรงโปรดเพราะอะไร เป็นสัญลักษณ์แทนเทวดาเทวบุตร เทพต่างๆคุณกำลังจะดึงอำนาจของเทพลงมาเพื่อ หนุนดวงชะตา ก็ต้องห้ามแตกห้ามร้าวอ่ะพระองค์สถิตอยู่อะไรที่แตกร้าวเขาไม่นิยมนะต้องบอกไว้ก่อนอันดับ3แหวนที่เป็นสัญลักษณ์รูปสัตว์มงคล ได้แก่เสือโคร่ง จระเข้เต่าพันปีสัตว์อะไรที่แบบอึดถึกทนนาน อยู่กับเรา ยันแก่ยันเฒ่ายันตะบันน้ำกิน สัญลักษณ์ในข้อ3ผมก็จะบอกว่า จริงๆแล้ว เขาไว้แก้ชัยภูมิฮวงจุ้ย คุณต้องจดจำไว้นิดนึง เพื่อ วันข้างหน้าเมื่อจบชุดนี้เสร็จผมจะไปสอนเรื่องราวนี้แหละเพื่อคุณจะรู้อ๋อ แก้ที่นิ้วไม่ได้จะได้แก้ที่หัวคอบ่าไหล่จรดปลายเท้าแก้ที่หัวคอบ่าไหล่จรดปลายเท้าไม่ได้ก็ต้องไปแก้ที่ชัยภูมิแก้ที่ชัยภูมิไม่ได้ก็ต้องไปแก้ที่ฮวงซุย เป็น step เป็น step เป็น step ไปนั่นเองมาดูกันต่อว่า อัญมณีต่างๆที่เราพูดถึงเนี่ยอะไรที่ใช้ได้บ้าง มีตังเท่านี้น้องคนหนึ่งบอกว่าอาจารย์40 กว่าบาทเองบางที12 บาทเอง ใช้อันนี้ได้ไหมได้สุดยอดเหมือนกันขอห้ามแตกห้ามร้าวเป็นพลาสติกก็ได้เป็นเรซินก็ได้ สิ่งสำคัญที่ผมขอทุกครั้งเลย ปรุงจิตปรุงใจวัตถุมงคลนั้นน่ะระหว่างเขากับเราให้เข้าน้ำสมน้ำสมเนื้อกันในเรื่องการปรุงจิตต้องสวดมนต์ไหว้พระร่วมด้วย มาดูวัตถุต่อไป นี่ก็คืออเมทิสน้องๆบอกว่าอาจารย์อเมทิสเยอะแยะมากมายเขาไม่นิยมอเมเจียเพราะอะไรมันมีเยอะ แต่เอานะทรงคุณค่า เขาจะต้องเจียทรงๆนี้แหละ จริงๆอ่ะ เน้นที่หัว อย่าไปเน้นตัวเรือนไม่ใช่โอ้โหตัวเรือนใหญ่มากเม็ดนิดนึงอ่ะไม่เอาเมื่อวานเนี่ย มีคนสวยน่ารักอะครับอาจารย์ครับ ส่งแหวนมาให้เลยเอ๊ะ <laughs> คนสวยน่ารักเอ๊ะมันยังไงยังไงเนาะผมขอโทษคนสวยหน้าตาดีส่งแหวนมาให้ ผมถามเลย อะไรรูปอะไรครับสีอะไรครับ สีน้ำเงินอาจารย์บอกโอ้โห ผมก็บอกว่าแล้วเทวดาจะเห็นไหม ผมส่องแล้วส่องอีกผมยังไม่รู้เลยเขาก็น่ารักเนาะไม่เป็นไรอาจารย์เดี๋ยวซื้อใหม่ก็ต้องบอกนะเน้นที่ทุกคนว่าสี เห็นเด่นชัด ใหญ่กว่าตัวเรือนได้ยิ่งดี มาดูกันต่อครับ อันนี้แหละที่น้องว่าซับไฟอะไรเนี่ยเขาจะตัดได้อันนี้จะมีค่านิดนึงก็นั่นแหละ มีแหวนบางสี ที่สามารถใส่เพชรได้ผมต้องบอกนะมีแหวนบางสีที่สามารถใส่เพชรได้แต่ ไปใส่จุดไหนค่อยเลือกสรรอีกอย่างหนึ่งแหวนที่สามารถมีเพชรได้หนึ่งคืออัญมณีอะไรก็ตามที่เป็นสีแดงสองอัญมณีอะไรก็ตามที่เป็นสีส้มสีโอรสสีอิฐสีไม้สามสีม่วงอันนี้พอจะมีเพชรได้บ้าง แต่อย่าใหญ่เกินสีมงคลคือสีม่วงนะอันนี้ถือว่าใช้ได้ มาดูกันต่อครับ เต่าเห็นไหมครับ เต่าเป็นสัญลักษณ์จริงๆใช้เต่าอันเดียวก็ได้แต่ไม่เอาอาจารย์เพิ่มจิตตานุภาพเพิ่มพลานุภาพให้เต่าเขาหน่อย ทำไมเต่าถึงเป็นดาวเสาร์โอ้โหเต่าพันปีเห็นไหมเต่าอายุ100 ปีอะต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมช้าแต่อยู่นานอยู่ทนอึด ไม่ตายง่ายๆอะครับ นี่แหละความหมายของดาวเสาร์และที่สำคัญ เขาเป็นสัญลักษณ์ ในวงล้อ ของ ชัยภูมิฮวงจุ้ย เอาไว้แก้ในหลักการที่แบบใช้ได้จริงและเขาก็เอาไปไว้ตามศาลเจ้าต่างๆเอาไว้อะไร จะได้อยู่ทนอยู่นาน เอาไว้ประกอบพิธีกรรมเอาไว้หนุนดวง นั่นเอง เดี๋ยวมาดูกันต่อครับ เสือโคร่งหน้ากากเสือ เห็นไหมครับทุกวันนี้ก็ยังมีหน้ากากเสือเสืออะไรได้บ้างเสือโคร่งได้อย่างเดียวเพราะเป็นสัตว์มงคลประจำเซียนนะครับเสือดาวได้ไหมเสือดาวเป็นดาวอังคารใช้ไม่ได้ ต้องเสือโคร่งเท่านั้นเพราะอะไร ดุดันเขาสูงส่งที่สุดในตระกูลเสือไม่มีอะไรยิ่งใหญ่กว่าเขา เสือโคร่งเท่านั้นจะเป็นเสืออย่างอื่นก็ไม่ได้จะเป็นเสือมุ้งมิ้งก็ไม่ได้เพราะอะไรดาวเสาร์แปลว่าอดทน ยิ่งใหญ่จะมายิ้มหวานเนี่ยโอ้ไม่ใช่ดาวเสาร์ผมเห็นดาวเสาร์เดินมาเนี่ย ถ้าแบบมาลอกแลกลอกแลกยิ้มหวานผมบอกคุณไม่ใช่ดาวเสาร์หรอก ผิด ไปหาเวลาเกิดไม่ใหม่ไม่ต้องมาเสียเวลากับผมหรอกผมพูดจริงๆนะ มาดูกันต่อไปสัญลักษณ์ต่อไป นี่นี่เอง จระเข้นะครับไม่ใช่จิ้งจกตุ๊กแก ต้องดูน่ากลัวต้องดูน่าสะพรึง เพราะอะไร น่าเกรงขาม ดาวเสาร์อะครับเจ้าพ่อกวนอูต้องถือ ตาลวานถือง้าวถืออะไรที่แบบโอ้โห สับเป็นสับ จะมา มุงมิงมุงมิงไม่ได้เด็ดขาดนี่คือความหมายของดาวเสาร์ สัญลักษณ์ต่างๆของความเป็นมงคลของดาวเสาร์ มีเยอะแยะมากมายถ้าคุณ จะเอาไปใช้เพื่อหนุนดวงชะตาเพื่อเสริมเพื่อแก้ไข พึงใช้ สี อัญมณี สัญลักษณ์ เลือกเอาครับแต่เลือกอันดับหนึ่งก่อนคือสี เพราะเป็นเรื่องราวสำคัญ คนสมัยก่อนเขามองกันเขาเห็นสี เขาแต่งชุดเห็นไหมว่าเวลานักรบเขาออกรบอ่ะคนนี้ถือธงอะไร คนนี้ถือธงอะไร คนนี้เป็นคุมธงเนี่ยธง5ธงล้อมรอบ เห็นไหมเวลาเขาแห่ เวลาแห่เขาเรียกว่าเทพต่างๆ เห็นไหมเขาต้องมีธงปักลงปักหลังเนี่ย นั่นคือสัญลักษณ์ของเขา ดังนั้นเวลาเราจะใช้ ในการแก้เชภูมิฮวงจุ้ย แก้สัดส่วนตามร่างกาย แก้สวมวงสวมแหวนเนี่ยสำคัญนักแล แล้วบางคนเนี่ย ถามผมว่าอาจารย์ ที่อาจารย์บอกไปไม่มีใช้สีนี้แทนได้ไหม ผมบอกโอ้ หัวใจผมจะวายตาย ผมก็อยากให้ทุกคนใส่ได้ทุกสีทุกสีเลยพ่อคุณแม่คุณเอ้ยอยากใส่อะไรก็ผมก็อยากให้ใส่เท่านั้นแหละ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะถ้าเกิดเราใส่เพื่อจะให้เกิดจิตตานุภาพพรานุภาพ เราก็ควรจะใส่อะไรที่มัน หนุนดวงเสริมดวง ให้มันดีให้มันเด่นนะครับ แต่ถ้าเกิดโอ้โหเราสบายเรามั่งมีสีสุขลาภยศสรรเสริญ ครบ โอ้ใส่อะไรก็ใส่ไปเถอะครับ แต่คุณสังเกตดีๆ คุณหญิงคุณนายหรือคนที่เราเห็นเขาอ่ะเป็นไอดอลเห็นเขาเป็นแบบ ไฮโซหรืออะไรที่แบบเฮ้ยโอ้คนนี้แบบดูดีจังเลยอะครับ เขาแต่งตัวเขาใส่แหวนยังไง คุณลองสังเกตเขาดีๆคุณแม่ผมเนี่ย เล็บเนี่ย กิ้งเลยนะผมจะบอกให้แตกนิดนึงก็ไม่ได้ ไปร้านทำเล็บ เรา อยากเป็นเหมือนเขา อยากมั่งมีสีสุขเหมือนเขาอยากมีความพร้อมเหมือนเขาเชื่อผมเถอะถ้าเกิดคุณเดินตามโหราศาสตร์ที่ผมแนะนำไปเนี่ยอย่างน้อย ต่อให้คุณเป็นต้นไม้ที่อยู่เชิงเขาไม่ได้อยู่บนยอดเขาเหมือนคนอื่นเขาแต่คุณ จะอยู่บนยอดนั้น ยอดที่สูงกว่าคนอื่นเขาแน่นอน วันนี้ผมและทีมงานดวงมงคลชีวิต ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม วันนี้สวัสดีครับ